อ่าครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการประกอบบาร์โซ่ครับสำหรับเลื่อยยนต์ใหม่ครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ครับ ที่ว่าเป็นเลื่อยยนต์ใหม่ๆโครงสร้างห้าพันสองห้าพันแปดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็คือเบื้องต้นเลยนะครับ ผมอยากให้ใส่ตัวนี้ครับ แต่ก็มีหลายท่านนะครับ ที่ว่าไม่ชอบใส่กันนะครับ ก็คือตัว เอ่อตัวหางปลานะครับหรือว่าตัวปากฉลามนะครับก็แล้วแต่จะเรียกเอานะครับ เนี่ยใส่ตัวนี้ครับ ทางเอ่อบริษัทเขาจะแถมมาครับ จะแถมมาทุกยี่ห้อนะครับ ทุกทุกยี่ห้อทุกรุ่นครับมันเขาจะแถมมาตัวนี้ครับ เนี่ยแถมตัวนี้มาครับ เดี๋ยวผมทีอะไรดีกว่าเนาะ ทีอะไรหาง่ายดีนะ โอเคครับ ขออนุญาตพูดเป็นภาษากลางเด้อพี่น้องเด้อไม่ว่าข่อยกระแดะเด้อ จะได้ฟังกันรู้เรื่องนะครับ ตัวนี้ให้ใส่ครับ วิธีการใส่ครับ เอ่อหลาย หลายท่านนะครับ จะเอาจะเอาแบบนี้ลงครับ สังเกตไอ้ตรงนี้ครับ ตรงที่ว่าเป็นขยักขยักเนี่ยครับ ตรงน้ำแหลมเนี่ย ถ้าเอาแบบนี้ลงนะครับถามว่าได้ไหมก็แล้วแล้วแต่ครับ แต่ว่าส่วนตัวนี่ผมว่ามันมันไม่ถูกวิธีครับ ก็คือไอ้ตัวแหลมๆนี่มันมันจะมา มันจะมาค้ำหรือหรือบางทีเวลาเราไปไปตัดไม้ครับ มันจะไม่ถูกจังหวะในการ ในการแทงงัดงัดในการตัดอะไรประมาณนี้ครับ เอาเอาแบบเอาแบบนี้ดีกว่าเนาะครับเดี๋ยวพูดจะยาวเกินให้ให้ใส่แบบผมนะครับ ก็คือให้ แนวเฉียงขึ้นด้านบนครับเนี่ยแนวเฉียงเนี่ยใช้เป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับ สองตัวที่ทางบริษัทแถมมาเนาะ ใส่ครับ ก็ใช้เป็นประแจหกเหลี่ยมในการ ขันยึดเข้าไปเนาะ ครับผมแบบนี้ครับ อ่าอย่าเพิ่งหมุนแน่นครับ ให้ใส่สองรูก่อนแล้วค่อยมาไล่น็อตที่หลัง ครับ ใส่เข้าไป นี่ครับผม อ่าครับครับก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ถ้าประกอบแล้วเนาะ ต่อไปก็เราก็มาใส่บาร์โซ่กันเลยครับผมมา ทีนี้เราก็เอาบาร์มาใส่ก่อนครับ อ่าบาร์เลื่อยนะครับเอ่อเราจะใส่ฝั่งไหนได้หมดครับ จะแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะพลิกขึ้นแบบนี้ก็ได้ครับ แต่ถ้าจะให้สวยก็ต้องเอาเอาตัวหนังสือขึ้นแบบนี้ก่อนเนาะจะสวย นะครับ แต่ถ้าเราใช้งานไปสักพักนะครับ ผมแนะนำว่าให้สลับสลับไปเรื่อยแบบนี้ครับ ตอนที่ว่าเราถอดออกมาล้างทำความสะอาดนะครับ ให้สลับไปเรื่อยๆเด้อ อ่ะใส่ไปเลยครับผม ก็สวมเข้าไปแบบนี้ครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ นี่ แบบนี้เนาะ ครับผม อ่ะทีนี้เราก็เอาโซ่มาใส่ครับ โซ่ที่ทางบริษัทแถมมานะครับ ก็จะเป็นโซ่เล็ก เป็นโซ่สามสแปดพีขนาดเล็กนะครับ โซ่ โซ่เล็กสำหรับอ่าอ่าล็อกบาร์หนึ่งจุดแปดเอ้หนึ่งจุดสามมิลครับ เป็นบาร์หัวจักรครับตัวนี้เนาะ เป็นบาร์หัวลูกปืนครับนี่นี่ครับหัวลูกปืน อ่ะก็เอาโซ่ใส่เลยครับ แล้วก็ให้ใส่ด้านหลังก่อนครับ ให้เอาโซ่นี้มาคล้องใส่กับ ชุดช่วยคลัตช์สเตอร์นี่ก่อน เข้าไปแบบนี้ครับ เครื่องนี้มันจะเป็นสเตอร์เฟืองนะครับเนาะ สเตอร์เฟืองสเตอร์แหวนก็ใช้หลักการเดียวกันหมดครับต้องใส่ด้านหลังก่อน แล้วก็เราก็เอาไอ้โซ่ที่วางไปวางไปตามแนวแนวร่องบาร์นะครับ วางแบบนี้เลยครับนี่ นี่ครับ แบบนี้ครับผม เนี่ยนะ วางแบบนี้ก่อนครับนะแล้วค่อย มือจับ ดึงบาร์ไปด้านหน้าเพื่อให้โซ่มันตึงครับ ประมาณนี้ แล้วก็เอาโซ่นี้เข้าไปในร่องบาร์ด้านล่างดูครับ นี่ครับแบบนี้ กดเข้าไปแน่นลองขยับดูทีนี้นะครับก็เอาบาเอาฝาบังคับบาร์ตัวนี้ครับมาใส่ครับตัวนี้ สวมเข้าไปครับตอนใส่ให้สังเกตครับ สังเกตว่าครับนี่มันจะมี มีเดือยตะหน่อขึ้นมานี่ครับตัวนี้เหล็กตัวนี้ครับ ไอ้ตรงนี้นะครับ มันจะไปเข้ารูรูนี้ครับเนี่ยที่ผมชี้ครับนะตัวนี้ครับนะ ถ้าสมมติว่ามันไม่ตรงก็ขยับขยับหาเอาครับตอนใส่นะขยับหาเอาครับ ลองดูก่อนครับ สังเกตตัวนี้นะครับ ที่ผมตัวนี้ครับ มันจะเข้าในรูนี้นี่ครับ ครับ ใส่เข้าไปครับ อ่า ก็ขยับหาเอาครับ อ่าแบบนี้ ครับผมแบบนี้ครับผม เอ่อตอนนี้เราอย่าเพิ่งไปสนใจมันนะครับปล่อยให้มันหย่อนๆไปก่อนนะครับให้ให้ให้เราใช้น็อตอ่า ใส่เข้าไปก่อนครับ ใส่ไปก่อน ใส่สองตัวครับตอนเอามือเอาน็อตใส่นี้ให้ใช้มือหนึ่งบีบบีบตัวนี้เข้าไปครับ บีบบีบไม่แน่นครับอย่าให้มันอย่าให้มันขยับ แล้วก็หมุนเข้าไปครับ อืม เอ่อเราจะยังไม่หมุนแน่นนะครับเพราะว่าเรายังยังไม่ได้ตั้งโซ่ครับโซ่มันยังหย่อนอยู่ครับ โอเคครับเอาประมาณนี้ครับต่อไปมันจะมีตัวตั้งโซ่อยู่ด้านหน้าครับ นี่ครับ ครับเป็นสกรูหัวหัวแฉกเห็นบ่นี่ไหมนี่ไหมนะครับนี่ไหมนี่ครับตัวนี้นะ แต่ถ้าเป็นบางรุ่นนะครับบางรุ่นมันจะมีตั้งด้านข้างตรงนี้ครับ ก็คือไอ้ตัวนี้เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นชุดตั้งโซ่ข้างได้เหมือนกันครับก็ซื้อชุดตั้งโซ่ข้างมาเปลี่ยนใส่ได้เหมือนกันนะครับ แต่ในคลิปนี้ก็คือจะพูดถึงเรื่องการตั้งโซ่ด้านหน้าครับ ก็จะใช้เป็นไขควงหัวแฉกนะครับตัวนี้พี่น้อง หัวแฉกสำหรับในการหมุนครับ หมุนครับ แต่ว่าผมเป็นคนใจร้อนครับผมใช้สว่านนี่ก็ไว้เร็วดี <laughs> เพื่อความรวดเร็วเนาะผมจะใช้สว่านหมุนเลย สังเกตดูโซ่นะครับมันจะตึงขึ้นเด้อ นะครับ ตึงหน่อยบ่เรียกว่าจะว่า นะครับขึ้นประมาณนี้ เอ่อตอนแรกๆนะครับอย่าเพิ่งให้มันตึงมากครับเพราะว่าเพราะว่าบาร์กับโซ่มันยังใหม่อยู่มันยังฟิตอยู่ครับนะเอาหย่อนๆสักหน่อยหนึ่ง ประมาณนี้แหละถือว่าโอเคแล้วนะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ ครับประมาณนี้ครับนะ เดี๋ยวเราใช้ไปสักพักเราค่อยตึงขึ้นเรื่อยๆเนาะครับ ทีนี้เราก็ใช้เป็น เอ่อประแจบล็อกที่ว่าทางบริษัทเขาแถมมาครับ อ่าเป็นบล็อกเบอร์สิบสิบสามครับนะ ก็หมุนครับ ตอนที่ว่าอ่าตอนที่เราหมุนให้มันแน่นให้ให้ใช้มือฝั่งซ้าย จับปลายบาร์ดึงขึ้นแบบนี้ครับ ดึงขึ้นแบบนี้แล้วก็หมุน มือขวาก็หมุนครับ มือนี้หมุนครับ มือนี้ดึงขึ้น มือนี้หมุน ครับ แบบนี้ ส่วนเหตุส่วนเหตุผลเพราะอะไรนั้นเดี๋ยวผมจะมาอธิบายฟังอีกทีหนึ่ง เราหลายมันที่ยาวครับคลิปที่ยาวเกินไป